ต่อมาในข้อที่แปด การขับรถในทางเดินรถบนทางพิเศษ และทางเดินรถนั้นเนี่ยอยู่ในระดับเหนือหรือใต้พื้นดินหรือพื้นน้ำ ให้ใช้ความเร็วดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง รถบรรทุกที่มีน้ำหนักรถเกิน สองพันสองร้อย กิโลกรัม หรือรถบรรทุกคนโดยสารที่มีที่นั่งคนโดยสารเกิน สิบห้า คน ให้ใช้อัตราความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเล็บสอง รถขณะที่ลากจูงรถอื่น หรือรถยนต์สี่ล้อเล็ก ให้ใช้อัตราความเร็วไม่เกิน หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเล็บสาม รถโรงเรียนหรือรถรับส่งนักเรียน ให้ใช้อัตราความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเล็บสี่ รถอื่นนอกเหนือจากวงเล็บหนึ่ง วงเล็บสอง และวงเล็บสามเนี่ย ให้ใช้อัตราความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งนี้หากรถดังกล่าวอยู่ในทางเดินรถที่ได้จัดแบ่งช่องเดินรถในทิศทางเดียวกันไว้ตั้งแต่ สาม ช่องขึ้นไป ให้การขับรถในช่องเดินรถช่องขวาสุดต้องใช้ความเร็วไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เว้นแต่ในกรณีที่ช่องเดินรถนั้นมีข้อจำกัดด้านการจราจร หรือทัศนวิสัย มีสิ่งกีดขวาง หรือมีเหตุขัดข้องอื่น นะครับ นี่คือในข้อที่แปด เป็นเรื่องของการขับรถ ในทางเดินรถบนทางพิเศษ และทางเดินรถนั้นอยู่ในระดับเหนือหรือใต้พื้นดิน หรือพื้นน้ำ ก็ให้ใช้ความเร็วตามวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บสี่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นไปตามกฎกระทรวงกำหนดอัตราความเร็วสำหรับการขับรถในทางเดินรถพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเขาได้ประกาศลงราชกิจจานุเบกษาเมื่อ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็จะมีผลบังคับใช้เนี่ยก็คือพ้นกำหนด สองร้อยสี่สิบ วันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา นะครับ ก็คือนับตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกสี่ เป็นต้นไปเนี่ย จะมีผลบังคับใช้ ตั้งแต่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ